คอมเมนต์สนั่นแท็คภรัณยูโพสต์หลังสรุปคดีแตงโม ติดแฮชแท็กตายจ่ายจบ หลังตำรวจออกมาแถลงข่าวสรุปคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม รวมถึงด้านของคนในวงการบันเทิงอย่างหนุ่มแท็คภรัณยู ที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรม แอทแท็ก underscore ภรัณยู โดยทางด้านของแท็คภรัณยูที่ได้ออกมาโพสต์ภาพสีดำ ซึ่งมีข้อความเขียนไว้ว่ามันจบนานแล้ว ที่จริงไม่ต้องรอให้ถึงวันนี้หรอก พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆที่ติดแฮชแท็กตายจ่ายจบ ไว้ด้วยว่าจบข่าวแยกแฮชแท็กก็เท่านี้แหละแฮชแท็กสวัสดีวันอังคารแฮชแท็กตายจ่ายจบ และใต้โพสต์ก็มีชาวเน็ต รวมถึงคนที่ใกล้ชิดที่เข้ามากดไลค์และแสดงความคิดเห็นกันมากมายเช่น จุก พูดไม่ออกเลย สงสารแตงโม พอฟังวันนี้ใช่ค่ะ จบละ สงสารคนตาย จริงค่ะเฮียเสียใจ จบข่าว จบแล้วเหรอคะ ฟังไม่จบ รู้สึกแย่ รับไม่ได้ เงินชนะทุกสิ่งจริงๆ ขอให้เวรกรรมทำหน้าที่อย่างเร็ววัน จริงครับ ไม่ต้องแถลงก็รู้ จะออกมาแบบนี้จุกๆ จบแยกย้าย แถลงสรุปสำนวนยังไง ไม่มีอะไรชัดเจน จริงค่ะ ว่าแล้วต้องแบบนี้ เงินซื้อได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตคนดีๆ มันสถานประเทศนี้ เวรกรรมอย่างเดียวเลย จริงพี่แท็กคือจุกพูดไม่ออกจริงๆ สุดยอดมากๆ น่าเกลียดมาก อายต่างชาติ ขอขอบคุณภาพแท็คภรัณยู ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ